เผ็ดจัดจ้านเลยค่ะแก้เมารส สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนค่ะพบพ้อกับก้อยซ่ากินแซ่บคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้พบพ้อกันอยู่ในห้องค่ะพี่น้องมื้อนี้ไปเฮ็ดธุระมาเมื่อยเมื่อยค่ะ ไปต่อพาสปอร์ตมานะคะ อยู่โซลพี่น้องมากับข้าวเหนียวกล่องใหญ่ๆค่ะข้าวเหนียวก็บ่ได้อุ่นพี่น้องหิวข้าวแฮงก็เลยได้ส้มตำกุ้งสดมาสู่พี่สู่น้องกินค่ะ กับทูนได้ทูนมาค่ะ พี่น้องจากร้านไทยได้มะระมาค่ะ กับกุ้งตัวใหญ่ๆนี่พี่น้อง มาแซ่บๆนำกันเบิ่งกุ้งพู้นล่ะนี่แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องมาหิวข้าวแฮงหลายค่ะบ่ได้ลวกข้าวปุ้นส้มตำกุ้งสดเด้อบ่ได้ลวกข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ยแซ่บนำกันฮ้อนบ่นั่งก็ได้นั่งเฮ็ดพาสปอร์ตมาหัวใจเลยเดี๋ยวได้มาพี่น้องเอ้ย
ว่ายยุ่งยากอีหลีพาสปอร์ตในเกาหลีนี่ รับประกัน
งั้นบอกกันกับพี่น้องถ้าได้กินข้าวทุกคน
สวัสดีครับ
ให้เขามาปะ
มาพี่น้องข้าวครับ
เขาบ่ได้อุ่น
โอ้ยไปกินข้าวอยู่สถานทูตบ่ปานใดพี่น้อง
เบิ่งตำบักหุ่งแซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันค่ะ ไปท่าตั้งแต่เช้าตื่นแต่ตี 4ไปมันอัน
เฮ็ดแล้วก็แล้ว
เฮ็ดแล้วก็ส่วงแล้วพี่น้องมัน
ช่วงแล้ว
ยากนำมันอันนั้นเนาะยากนำบัตรประชาชนเนาะพ่อ
แต่ว่าก็เสียเวลาอยู่ อืม
แซ่บคักส้มตำเด้อ
บ่คิดว่ามันสิยากปานนั้น
มันบ่ยากแต่มันรอโดนลงทุน เกาหลีก็มีทุนเด้อพี่น้องแวะมาไทยได้ทุนมากินกับส้มตำพอดีเทื่อแรกมึงแซ่บอีหลีเด้อส้มตำเผ็ดจัดจ้านคือเก่า
ก็บ่ล้างเนาะ ทูนที่ปลูกในเกาหลีเหรอบ่ต้อง
ตื่นได้ตี 4ไปหอสถานทูต 6 โมงพี่น้อง 2 ชั่วโมงมาพอ อุ้ยชั่วโมงกว่าพอเราออกจากบ้าน ตี 5บ้านตี 5
อืมแม่น
กินข้าวกับข้าวผัด
บ่อยู่ท้อง
อืม
จานละ300ได้น้อยหน่อยพี่น้อง
ได้เหยาะเนาะ
กินเพราะ มีแห้งนั่งท่า เฮ็ดพาสปอร์ต <laughs> นั่งท่าบัตรประชาชน
อืม อืม เฮ็ดหลายเนาะ
คนบ่หลาย เขามันจำกัดแต่ละมื้อ
แม่น เนาะ เคลียร์ต้องเป็นเคลียร์เคลียร์ไป เราถือว่าโอเคอยู่นะ เนาะ
อืม แล้วไปพลาดเรื่องบัตรประชาชนพี่น้อง
แล้วประชาชนมันบ่เบิดอายุแต่ว่ามันบ่ชัดอืม
ชำรุดมันบ่ชัดครับ
อืม ไม่ใช่
ตัวหนังสือเสีย เลยต้องเฮ็ด
คือเป็นประสบการณ์เนาะ
บัตรประชาชนก่อน ค่อยไปเฮ็ดพาสปอร์ต ต้องได้จองคิวใหม่ต้องได้กดคิวใหม่หมดเลย เข้าไปคิวแรกก็จริงแต่ว่า
อืม
เขาได้ออกมาแล้ว เขาได้ออกมาจากห้องนั้นเขาว่าต้องมาเฮ็ด บัตรประชาชนใหม่เขาก็ต้อง
อืม
กดคิวใหม่เบิดซุอย่างแล้วคนก็ลังเข้ามาเรื่อยๆเขาก็กดก่อนเราไป เราต้องไปกดใหม่ <laughs> กลายเป็นแบบ ช้าไปอีกพี่น้องเอ้ยเป็นมื้อเลยมื้อนี้ เป็นมื้อที่ยากที่สุดอีกมื้อหนึ่งในเกาหลีนะครับ
อ้าว
อายุบ้านเราก็คือกลับบ้านไปก่อนเมื่อยจั่งมา
อืม
มันบ่ได้นะครับผมเสียเงินไปเป็นหมื่นเนาะ
ค่ารถ
อืม ค่ารถเป็นหมื่น
หมื่นไทยพี่น้อง
หมื่นกว่า
หมื่นไทย
หมื่นไทย แต่ว่าก็ถือว่าบ่แพงครับ
อืม
เพราะว่าเราย่างไปบ่ได้
อืม
<laughs> เราต้องเหมาเพิ่น ความสะดวกสบาย
อืม
ใช้เงินพี่น้อง อยู่เกาหลีเฮ็ดหยังก็ต้องใช้เงิน แต่ว่าสิมาคิดเล็กคิดน้อยอะจบบอกเลย5 บาท10 บาท
เลยไปแวะร้านไทยนี่แหละพี่น้อง ไปบักฮุ่งมาตำ มาเมื่อยๆวินรถกินเอียงที่เผ็ดๆแซ่บๆเนาะพี่น้อง แนวที่เจ้าของมัก พี่น้องคนไทยเฮาก็หลาย ไปติดต่อคือกัน
หลายพี่น้องหลายครับ สถานทูตไทย
อืม เทื่อแรก
นั่นแหละ
ถือเป็นประสบการณ์ไปอีก
ถ้าพูดถึง ก็จะมีครบทุกอย่างเนาะ
อืม
คือให้
บัตรประชาชน
ถ่ายบัตรมีครบวงจรทุกอย่าง
เฮ็ดพาสปอร์ตแล้วก็รอเดือนหนึ่งค่ะเพิ่นสิส่งมาให้จากไทย
ต้องจากไทยแน่บ่
ให้มา ทางนี้เขาก็สิเอาใส่ซองให้เรา
ต้องที่เขาถ่ายไว้
อืม เขาก็เขียนชื่อที่อยู่ไว้พี่น้อง เพิ่นก็สิส่งมาให้ ตามที่อยู่ที่เราให้ไว้ มาละค่ะ ได้หลายอย่างอยู่ค่ะร้านไทยก็ได้ ก้อยไปเห็นผักก้อยสะอ่อนค่ะหอบเอาผัก เห็นหมากทุเรียนก็ย้านเหม็นรถเพิ่นก็เลยบ่ได้เอา
มีเพิ่นอยากว่าเขาสิเว้านำบ่ดีครับเว้าดีเดะล่ะ
อืมเอาดีอยู่
บริการดีนะทุกคนอยู่พี่น้อง
อืม
บ่ฮ้ายบ่ฮ้องบ่ด่า
อืม
แต่กี้เห็นลงใน TikTok มีแต่ว่าเว้าบ่ดีเว้าแรง
ชุดเก่ามั้ง
ชุดเก่าหรือเปล่าบ่แน่ใจนะ
อืมแม่น
แต่ว่าชุดนี้ถือว่าดี ดีขึ้นหลาย
บริการดีแนะนำดีเนาะ
พาสปอร์ตก็สิมีสามคนนั่งเรียงกันพี่น้อง
อืม
เขาบอกว่า
ประชาชนจะคน
คนเดียว
เจ้
เว้าดีนะ
คนเฮ็ดน่ะคนเดียวเด้
อืม
อืม
เฮ็ดคนเดียว
ฟ้า
เพิ่นก็เป็นตาเมื่อยเด้อเบิ่ง
อืมเนาะ
เฮ็ดผู้เดียว
อืม
ปวดหัวคือกันล่ะมันก็สิใจเย็นแต่ละซุมนี้
ได้ยินแล้วเนาะเรื่องเอกสารเรื่องละเอียดอ่อนเด้
อืม อืม พยายามสิบ่ใจร้อนสิบ่ร้ายนะ
อืมอืม
บางเทื่อคน
หลายเนาะ
เฮ็ดผิดบอกอย่างหนึ่งเฮ็ดอย่างหนึ่งเพิ่นก็อยากให้มันก็บ่ให้
เขียน อืม
<laughs> พอเขียนอย่างหนึ่งไปเขียนอีกอย่างหนึ่งซี้นะผู้บ่รู้ก็บ่รู้อีหลีเดะ
อืม อืม
ผู้ลางคนก็ไปเฮ็ดบัตร ใหม่ บัดเอาบัตรผู้อื่นไปจั่งซี้ก็มีเดะพี่น้อง
<laughs>
โอ้ยงึดอีหลี จักเขาสิว่าเขาก็บ่ร้ายนะเขาแค่ถามว่าเป็นหยังคือเอาบัตรผู้อื่นมา
จ้ะ
บัตรเจ้าของอยู่ไส อยู่บ้านค่ะ
เอา
แล้วบัตรนี้บัตรใครอยู่
เอา
<laughs> ถ่ายเรียบร้อยเลย
จ้ะ เอา
ถ่ายรูปเรียบร้อย
เอา
แล้วบัตรนี้บัตรใครทำไมหน้าไม่เหมือน
เออ
แล้วบัตรใครมาเลย
ของก้อยบ่ได้ถ่ายบัตรประชาชนใหม่นะพี่น้องมันทันได้เบิดก็เลย
จั่งซั้นก็
บ่รู้อะบ่ได้เข้าไปห้องบัตรประชาชนนำเพิ่น
จั่งซั้นก็มีแต่ออกมาก่อนน่ะบ่ได้รู้ว่าจั่งใด
<laughs> เพราะแม่นเขาเพราะแม่นเพิ่นนำหาอยู่บ่
จั่งซั้นก็มีอะ บัตรนั่นก็จักบัตรผู้ใดมา
จ้ะอ๋อ
สิมาเฮ็ดบัตรใหม่ก็ได้ครับบัตรบ่ได้อยู่ก็ได้
อืม
บัตรอยู่ไทยพุ่นน่ะให้แม่เก็บไว้ว่าซั่น
เอา
แล้วคุณเอาบัตรใครมานี่ล่ะ
<laughs>
มันไม่ได้นะนี่
แปลกเนาะ
แบบเนี่ยก็มี ผมก็รอจน ถ่ายแล้วก็ต้องรอเด้อพี่น้องรอเป็นชั่วโมงคือกัน ถ่ายเบิ่นว่าสิได้ปุ๊บปั๊บนะ
มันบ่คือบ้านเราเนาะ
ก็ต้องรอให้เขาเซ็นให้เขาหยังก็บ่รู้คือกัน ให้คนมาขานมาเอิ้นเอา
แม่น
รอเป็นชั่วโมง จนว่าสถานทูตสิปิด
อืม
จั่งได้ พอได้ บัตรประชาชนแล้วจั่งไปเฮ็ดพาสปอร์ตได้อีกเทื่อหนึ่ง
กดบัตรคิวใหม่
มาคิวแรก มาคิวแรกจนว่าได้คิวสุดท้ายคิดเบิ่ง
ติดนำตัวเดียวนี่
อืม เมื่อกี้ทำตัวหนังอะเขาว่าอีคนที่สองอะ
หายแต่อืม
ว่าบ่ดีไว้ ก็ดีนะ
อืม
ไม่ยังจำไม่ได้ว่า
อืม
อุตส่าห์มาแต่คิวแบบ
อืม
ต้องดูดีๆมันก็บอกเพิ่นก็บอกดีเนาะ
เอกสารต้องละเอียดนะ
อืม
มันเป็นต้องละเอียดอ่อน
ดูดีไม่ใช่ว่า
อืม
ถ้าบัตรประชาชน มันเป็นแบบนี้
อืม
ต้องมาถามก่อนว่าได้ไหมจะได้รีบไปแก้ไข
เออ
เป็นการแนะนำดีแทนที่เราจะได้เร็วเห็นไหม
อืม
ได้คิวสุดท้ายไม่ถามว่า ไปท้ายได้ท้ายตอนไหน
อืม
ท้ายตอนพุ่นแล้วบ่ายโมงครึ่งกันเลยว่ะ
อืม
ป๊าดพุ่นนะ การที่จะได้พักผ่อนเพิ่นก็บอก
อืม
ดีแล้ว ต้องดูดีๆอย่าไปตัดสินใจเองมาถามเจ้าหน้าที่ก่อนก็ได้เพิ่นว่า
แม่นอยู่
พูดละเทื่อหน้า
บ่ได้
บ่เทื่อหน้าแล้วพี่น้องชาติหน้าเพิ่นละคือสิบ่ได้มาอีกแล้ว <laughs> เกาหลีอะ
เบิดปี74พุ่นมาไปหาคนเหมือน
อืม ก็ดีละครั้งหนึ่งในชีวิตได้มา ถ่ายบัตรประชาชน อยู่เกาหลีแล้วก็มาเฮ็ดพาสปอร์ต ในเกาหลีนะเป็นประสบการณ์ชีวิตครับเป็นความทรงจำ
ความทรงจำอืม
ถึงเราสิบ่ได้มาแล้วก็ ถือว่าเป็นความทรงจำ เฮ็ดคลิปไว้อยู่พี่น้องเนาะ ช่อง เสียลงเพจนะครับลงแล้ว บาวเดย์นะครับอีสานคนไกลบ้าน พี่น้องอย่าลืมไปเบิ่งนะครับ <laughs> ติดตามนะครับ
อืม
ประสบการณ์ การไปทำ พาสปอร์ต คิวแรก ได้คิวแรกแต่ได้กลับบ้าน
ทีหลังเพื่อน
ที่หลังเพื่อนเพราะอะไร <laughs> ไปชมกันได้พี่น้องลงเรียบร้อยครับ เดี๋ยวคลิปหน้าที เมื่อเอารายละเอียดเป็นหยังคือต้องได้ มันถึงสาขนาดนั้น
พี่น้องเว้าไปกินไปเนาะ
ถ้าต้องเตรียมตัวอหยังแนงเนาะ ไปชมได้นะครับไปฟังได้ผู้ใดสิมาเกาหลี
เป็นเคสแบบว่า เออ
อืม
จำเลย หลาบเลยเนี่ย
ต้อง แบบ เสียเวลา พี่น้อง มันหยุด ก็ทำกับบ่ว่าบ่ได้หยุด
หลาบไปเลย
ไปยืนถ่าเฮ็ดบัตรประชาชน จักชั่วโมงล่ะสิบ่12ชั่วโมงอันนี้ <laughs> 12 13ชั่วโมง
โดนอยู่
คนก็หลายพี่น้องไปถ่าโอ้ย มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนอีหลี
เอกสาร
การเฮ็ดเอกสารใจร้อนบ่ได้เลย เกี่ยวกับราชการนี่
เพิ่นก็เฮ็ดหน้าที่ของเพิ่นดีที่สุดล่ะ
บัตรผมกับบ่ผ่านอีหลี ตัวเลขอีหยังก็วันหมดอายุก็ลบทิ่มหมด จาง
มันซีดเนาะ
ซีดหมดพี่น้อง
ก็อยากถ่ายใหม่อยู่ดอก
รักษาให้ดี เรื่องเก็บให้ดีนะ เก็บไว้ให้ดีนะฮะ
ก็ใส่ซองไว้เลย
เพิ่งจำให้ได้ความนะ
จำได้ตัวเนาะมันก็มีผู้เดียวอัน
อุตส่าห์มาคิวแรกว่ะ
บัตรประชาชนมั่วเนาะ
เฮ้ยบอกว่า ไม่เป็นไรพี่เออ
แล้วแล้วล่ะช่วงแล้ว
แล้วไปส่วงไป ได้เสียเงินแล้วเราก็ต้อง
อืม ราคารถไปแล้วมันแล้ว
คือ พ้อกันอยู่บ้านปีหน้าพี่น้อง
อืม
สิบ่ได้ ไปแล้วล่ะสถานทูตไปสนามบินโลดเทื่อหน้านะ
อืม
<laughs> บ่ได้เสียเวลา มานั่ง เครื่องบินกลับไทยแค่5 ชั่วโมงนึงเด้อ น้องพี่น้อง นี่ไปนั่งท่าพาสปอร์ตป๊าด
แล้วคือสิ
12 ชั่วโมง
ดีฮะ
จักชั่วโมงอ่ะ ตื่นแต่ตี 4
เบิดมื้อ
มันมือเป็นหอด6 โมงกัก แต่เป็นอีกประสบการณ์หนึ่ง
แม่น
เฮ็ดให้เราใจเย็นนะ มีสมาธิ
คนอื่นทางอย่างก็เฮาอีก
มีความอดทน
ไปแจ้งเกิดไปหยังซี้หลายๆเรื่อง
บางคนก็ไปแจ้งเกิดจดทะเบียนสมรส
อืม
ไอ้สิ มีลูก
อืม
สิเอาลูกกลับไทยจั่งซี้เพิ่นแฮ่งยากกว่าเรา พอแต่ไปปุ๊บเอกสารบ่ตรง
อืม น่ะ
มือใหม่ได้มาอีกยากอีกโอ้ยเสียเวลาไปอีก
อืม
ใช้เงินมาซุอย่างเด้อพี่น้อง ในเกาหลีนี่
อืมพอแล้ว
เอา
ไปแล้วค่ะพี่น้องคะ
คลิปนี้ลาไปก่อนครับ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
เว้าจนเพลินเลยสวัสดีครับ